ครบรอบ 4 ทศวรรษ นิ่มลีสซิ่งมอบโชคอย่างต่อเนื่อง ชูวินัยการเงินกู้สิ่งแวดล้อมและสังคมกับแคมเปญ จ่ายดีมีโชค มอบโชคใหญ่แตนคำขอบคุณ ซีซั่น 3 ทุ่ม 2 ล้านบาท ขอบคุณลูกค้า พร้อมหนุนเกษตรกรยิ้มได้และขับเคลื่อนธุรกิจยั่งยืน นิ่มลีสซิ่ง จำกัด บริษัทชั้นนำด้านการเงิน เดินหน้ามอบความสุข และขอบคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณอย่างต่อเนื่องกับแคมเปญ จ่ายดีมีโชค มอบโชคใหญ่แทนคำขอบคุณ ซีซั่น 3 ทุ่มงบประมาณกว่า 2 ล้านบาท เพื่อจะแจกโชคใหญ่ให้กับผู้โชคดี แคมเปญนี้เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณจากใจจริงแก่ลูกค้า ที่ได้ให้การสนับสนุนนิ่มลีสซิ่งมาตลอด 40 ปี๋ พร้อมทั้งส่งเสริมวินัยในการชำระเงินให้แก่ลูกค้า หื้อสอดคล้องกับนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่สำคัญนิ่มลีสซิ่งนั้นยังมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมอาชีพให้กับลูกค้า โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกร เพื่อจะให้เกษตรกรยิ้มได้และดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน โดยคำนึงถึงการเติบโตของผลกำไรควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคม สิ่งแวดล้อม และธรรมาภิบาล มุ่งสร้างสมดุลระหว่างการเติบโต โดยบ่มุ่งหวังแค่ผลกำไรเพียงอย่างเดียว บริษัทนิ่มลีสซิ่ง จำกัด ได้ทำการจกรางวัลแคมเปญ จ่ายดีมีโชค มอบโชคใหญ่แทนคำขอบคุณ ซีซั่น 3 เตื้อตี้ 1 หื้อแก่ลูกค้า ตี้เข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2568 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีคุณชวลิต สุวิทย์ศักดานนท์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ เป็นประธานในการจกรางวัลตี้โครงการนิ่มซิตี้เดลี่นะครับ ห้องคอนเวนชั่นฮอลล์ รางวัลที่ 1 จำนวน 3 รางวัล ได้แก่รถเครื่องฮอนด้าเวฟ มูลค่าคันละกว่า 52,500 บาท รางวัลละ 1 คัน มูลค่าเป็นเงินกว่า 157,500 บาท รางวัลที่ 2 จำนวน 5 รางวัล ได้แก่สร้อยคอทองคำหนัก 1 สลึง มูลค่ารางวัลละกว่า 13,600 บาท รางวัลละ 1 เส้น มูลค่าเป็นเงินกว่า 68,000 บาท รางวัลที่ 3 จำนวน 2 รางวัล ได้แก่เครื่องสูบน้ำฮอนด้า มูลค่ารางวัลละกว่า 9,500 บาท รางวัลละ 1 เครื่อง รวมมูลค่าเป็นเงินกว่า 19,000 บาท รางวัลที่ 4 จำนวน 2 รางวัล ได้แก่เครื่องตัดหญ้าฮอนด้า มูลค่า 9,300 บาท รางวัลละ 1 เครื่อง รวมเป็นมูลค่าเงินกว่า 18,600 บาท และรางวัลที่ 5 นะครับ จำนวน 20 รางวัล ได้แก่บัตรของขวัญเทสโก้โลตัส มูลค่า 1,000 บาท รวมเป็นมูลค่าเงินกว่า 20,000 บาท ซึ่งบัตรดังกล่าวสามารถชำระสินค้าได้ทุกสาขาเลยนะครับ แต่ยกเว้นเป็นเหล้าบุหรี่นี่บ่ได้เน่อ รวมของรางวัลเตื้อตี้ 1 มีกว่า 32 รางวัล เป็นมูลค่ากว่า 283,100 บาท ลูกค้าของนิ่มลีสซิ่งนั้นสามารถจะเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน จนถึงวันที่ 31 มีนาคมปีหน้ากันเลย